เฮ้ยคู่กลางเสียงใน <laughs> เฮ้ยสุดยอด เฮ้ยมันมันมัน อ่าโอเคครับ มาตรฐาน เสียงไงคู่อ่าง สุดยอด เสียงไงบักขนาดเลย มาตรฐานมาตรฐาน เจ้ากล้องอีสาน จัดให้คือเก่าครับ มาตรฐานมาตรฐาน โอ้ยังมีอีกตัวหนึ่งยังสิมาเขาอีกนั่น ยังสิมากุมตีอีกอยู่ อีกตัวหนึ่ง เสียงบักไง สิได้ยินอยู่ดอกเสียง มาเธอนึงแหละครับ มันบอกเขา เอามาเฮสวนมา กับแม่บ้าน
นี่จังสีไข่แม่แป๊บเดียวดีการน่ะ
<laughs> ไวไว งวดนี้ งวดนี้ไวครับ เสียงไง เฮ้ย ปะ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 ไปเบิ่งอยู่รถไปเบิ่งอยู่รถ
ไป ไปรถบ่
สุดยอดสุดยอด เจ้ากล่องอีสาน สายหมัน แต้มสองมือนี่ แต้มแรกสี่ชั่วโมงยังได้ แต้มนี้แป๊บเดียว หา ลองเบิงลองเบิง ไปเอาถุง เฉลยครับเฉลยตัวนั้นออกมานำไป ไปไปเอาสักคน เอา เตรียมสองเตรียมสอง อุ้ยเสียงบักใหญ่ นกจะได้ว่าเสียงใหญ่
อืม
คู่ข้าง เสียงบักใหญ่
แล้วมันสิเสียงไงผุนยังมีอีกอยู่
ไปบักใหญ่อ้าวเจ้า เสือดาวเสือดาวเอาขึ้น เอาขึ้นใหม่หนึ่ง ขนเพิ่นโลนไหลหรือโตนเพิ่น แต้มสองของเจ้า กองอีสาน ตัวนี้ก็
โอ้ มองนี่มองเขาเจ้า
ตัวนี้ก็คู่กุกตัวนี้คู่อ่าง
มองเขาเจ้า ให้คนมาสีดป่านี่
เออมองก็เจ้า อันนี้ตกปลา
อ๋อ
เดี๋ยว ตัวนี้ก็สิใส่ปอกขาไว้ คือกันตัวหมายคือกัน
อืม
คู่อ่างอันนั้นสีส้มอันนี้สีเหลือง ศูนย์ศูนย์เจ็ด มางาม
หลายตัวอยู่นกอยู่นี่
สายอ่าง มาสร้างว่ามัน เรียบร้อยล่ะ ยังอยู่
ยังมีอีก
มันโดน <laughs> ตัวคู่มันก็เข้าตีเดียวกัน ขนาดตัวนี้เขาถือล่ะ
ยังตีกันเลย
เออยังเขาเขามาตีอีก เอาเอาเบิ้งให้เพิ่นคู่เบิ้ง อ่าอ่างเจออ่างมื้อนี้
<laughs> ฮู้บ่เมื่อยขันเบิดมื้อ
สายจวด สายขันสายหมาน นั่น
อืม มันบ่มันขยันขันเลยหมูมันเข้าดี
อืม
<laughs>
นั่นเสือดาวก็พอเสือดาวเสือดาวก็ อ่า
เอา
สอง เฉลยของ เจ้ากล้องอีสาน